สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ Kruchok Channel วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ กรุงเทพไม่รอด ฝนยุคใหม่เสี่ยงท่วมหนักแบบไม่ทันตั้งตัว ท่านผู้ฟังครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์ ได้พูดเกี่ยวกับกรุงเทพไม่รอด ฝนยุคใหม่เสี่ยงท่วมหนักแบบไม่ทันตั้งตัว โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธร ธำรงนาวาสวัสดิ์ ท่านได้พูดไว้ดังต่อไปนี้ ภัยพิบัติน่ากลัว น่ากลัวมาก ถึงชีวิตโลกร้อน ขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เราไม่เคยพบเคยเห็น ก็กลายเป็นสิ่งที่เราเจอ และอนาคตมันจะหนักหน่วงมากกว่านี้นะครับ จริงๆแล้วในเรื่องของภัยพิบัติเนี่ย อาจจะต้องพึ่งพาตัวเองด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่รอบๆที่เราอยู่ มันเป็นพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่า ประเทศไทยนี่มันเสี่ยงอย่างเดียวง่ายๆเลยจากโลกร้อนนี่แหละ ก็คือน้ำท่วม ซึ่งคำว่าพื้นที่เสี่ยงนี่ไม่ใช่หมายความว่าระดับหาดใหญ่นะครับ อย่างบ้านผมนี่อยู่เอกมัยทองหล่อเนี่ยน้ำมันก็เคย ฝน ตกน้ำท่วมเข้าบ้านอะไรอย่างนี้อันนั้นก็ถือว่าเป็นความเสี่ยง ของคนกรุงเทพ แต่ละพื้นที่นี่จะมีความเสี่ยงนี่แตกต่างกันออกไป ฝนที่เกิดขึ้นนี่มันสามารถตกได้ในแทบทุกพื้นที่ ฝนระดับ300 400 500จนถึง600มิลลิเมตร มันเป็นไปได้แล้วในยุคนี้ยกตัวอย่างเช่นอย่างปีนี้เนี่ยจริงๆก็เตือนกันมาพอสมควรแล้วว่า เป็นปีรานิยานะครับรานิยานี่เริ่มต้นแล้วก็คือจะไปจบเอากุมภา ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นี่มันก็เป็นช่วงที่ฝนตก ชุกเป็นพิเศษ แต่ถ้าเราไม่กลัวแล้วเราก็ยังตกเหตุการณ์นี้ ที่ไม่รู้ตัวแล้วก็เป็นอย่างนี้อาจารย์ครับเชื่อว่าอาจารย์พูดไปได้หลายครั้งแล้ว เรื่องบทเรียนสำคัญ บทเรียนนี่สำคัญจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้ แต่อยากให้อาจารย์ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าเอาจริงๆแล้ว เราเรียนรู้อะไรจากข้อผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นจากธรรมชาติเอง หรือว่าจากตัวบุคคลตัวระบบเองก็ดี ตัวระบบเองก็ดีครับอาจารย์ เราเรียนรู้เยอะเลย อย่างแรกที่สุดก็คือภัยพิบัติน่ากลัว น่ากลัวมาก ถึงชีวิต อันที่สองก็คือโลกร้อนขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เราไม่เคยพบเคยเห็นก็กลายเป็นสิ่งที่เราเจอนะครับ อดีตไม่ใช่ปัจจุบันนะครับและอนาคต มันจะหนักหน่วงมากกว่านี้ คือข้อที่3ก็คือบางครั้งเนี่ย ระบบของเราเนี่ยอาจจะยังไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วในเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยอาจจะต้องพึ่งพาตัวเองด้วยนะครับ จะพึ่งพาเฉพาะคนอื่นมันก็อาจจะพาพวกเรา ไปสู่ความผิดพลาด ที่ไม่สามารถจะย้อนอดีตคืนมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำขอโทษหรือใดๆก็ตาม นี่มันก็ไม่สามารถช่วยเอาอะไรหลายๆอย่างกลับมาได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องพึ่งพาตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งการพึ่งพาตัวเองก็หมายความว่า เราก็ต้องเริ่มศึกษาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่ รอบๆที่เราอยู่ มันเป็นพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่า ประเทศไทยนี่มันเสี่ยงอย่างเดียวง่ายๆเลยจากโลกร้อนนี่แหละก็คือน้ำท่วม อย่างอื่นนี่ว่ากันไปแล้วกัน เราคงไม่มี อะไร แต่หลักๆเราก็คือน้ำท่วม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่า โอกาสที่น้ำเรามาเราเป็นพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่า ซึ่งคำว่าพื้นที่เสี่ยงไม่ใช่หมายความว่า ระดับหาดใหญ่ อย่างบ้านผมนี่อยู่เอกมัยทองหล่อเนี่ยน้ำมันก็เคย ฝนตกน้ำท่วมเข้าบ้านอะไรอย่างนี้อันนั้นก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงของคนกรุงเทพ หรือคนเชียงใหม่คนน่านเขาก็มีความเสี่ยง ของเขาแต่ละพื้นที่นี่ มีความเสี่ยงนี่แตกต่างกันออกไป ฝนที่เกิดขึ้นนี่มันสามารถตกได้ในทุกพื้นที่ที่ฝนระดับ300ถึง600มิลลิเมตร มันเป็นไปได้แล้ว ในยุคนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันตกลงมาเนี่ยแถวบ้านเรา มันก็ขึ้นอยู่กับว่า แถวบ้านเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย ถ้าอย่างบ้านผมเนี่ยจะเป็นติดน้ำ อย่างหาดใหญ่เป็นไปได้ไหมเอกมัย เอกมัยนี่เป็นไปไม่ได้แต่น้ำเข้าบ้าน ข้าวของเสียหายรถท่วมเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดอย่างหาดใหญ่นี่มันเป็นแอ่งกระทะเพราะฉะนั้น ความเสี่ยงก็ยังเยอะกว่าเพราะว่ากรุงเทพ มันไม่มีภูเขา ขณะที่หาดใหญ่นี่มีภูเขาอยู่รอบๆน้ำก็ไหลลงมาจากเขาลงมารวมกัน ซึ่งแต่ละคนก็ต้องพิจารณาความเสี่ยง ของพื้นที่ที่ตัวเองอาศัยอยู่เองนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไร ทำอย่างไรจากนั้นเนี่ยเมื่อมันเริ่มมีคำเตือนยกตัวอย่างเช่น อย่างปีนี้เนี่ยจริงๆก็เตือนกันมาพอสมควรแล้วว่า เป็นปี แรกนะครับปี แรกเริ่มต้น ก็จะไปจบกุมภาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นี่มันก็เป็นช่วงที่ฝนตกชุก เป็นพิเศษ พวกเราก็คงจะทราบกันแล้วว่า มันก็เห็นสภาพตั้งแต่เดือนตุลาคม แล้วที่กรุงเทพ ที่ภาคกลางที่หลายแห่งนี่มีฝนตก ล่าสุดก็ยังตกไม่ยอมหยุดสักทีเพราะฉะนั้นก็แปลว่า ภาคใต้ก็ยังคงจะโดนฝนหนักนอกจากนั้นก็ ความเสี่ยงเนื่องโลกร้อนนี่ก็บอกไปหลายครั้งแล้ว ว่า ฝนมันมาน้ำทะเลมันระเหยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฝนมันก็ต้องตกหนักขึ้นเรื่อยๆอากาศมันจุไอน้ำได้มากขึ้น แล้วก็ยังมีจังหวะถ้าเกิดฝนแช่จังหวะโป๊ะหยุดอยู่กับที่ร่องมรสุมไม่เคลื่อนที่ เมฆยืนเมฆอยู่กับที่หลายๆวัน เหตุการณ์มันก็ เป็น ภาคใต้ไม่ใช่เฉพาะหาดใหญ่ภาคใต้ตังสตูลต่างๆก็โดนผลกระทบกันหมด เพราะฉะนั้นก่อนที่จะ เล่าสิ่งเหล่านี้ก็พอจะมองเห็นภาพอยู่แล้วนะครับว่า มันได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะงั้นเราก็ต้องเตรียมการในการป้องกัน ในการรับมือรวมถึงเรื่องการอพยพ ถ้าเกิดเราเป็นพื้นที่กลุ่มเปราะบางพิเศษ เช่นมีผู้ป่วยติดเตียงพ่อแม่ผู้ชรา ท่านนั้นต้องระมัดระวังหนักขึ้น ถ้าเกิดขึ้นนี่ ดู ไม่มั่นใจก็ต้องถอย ไม่งั้นพอมันติดแล้วมันลำบาก ยิ่งกว่าคนปกติหรือแม้กระทั่งถ้าเกิด เรามีภาระเช่นน้องหมาน้องแมวพวกนี้ก็ต้องวางแผนกันให้รอบคอบ สุดท้ายจะต้องปลดจุดโซ่หรืออะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเรารู้สึกว่าไอ้ที่เราบอกว่า ไอ้ที่ความเป็นจริงที่เรามองดูไป รอบๆข้อมูลรอบๆน้ำมาแล้วแต่ยังบอกว่าสบายสบายอยู่นี่ บางทีเราก็ต้องตัดสินใจเองเราจะเอาชีวิตของเรา ไปฝากกับคนอื่นไม่ได้ซึ่งถามว่าอ้าว แล้วจะรู้ได้ยังไงก็ต้องศึกษาครับ อันนี้ผมบอกไม่ได้ ทุกคนก็ต้องพยายามหาข้อมูล หรือไม่ก็ลองดูว่าเขาก็มีการเตือนกันบางเพจอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องพยายาม ศึกษา ของเราดูที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่าเป็นผู้ประสบภัย กติกามีอยู่ง่ายมากครับ อย่าเป็นผู้ประสบภัยตรงไปตรงมาที่สุด แล้วเพราะเมื่อเราเป็นผู้ประสบภัย ไม่สามารถช่วยตัวเองได้เนี่ยต้องรอให้คนอื่นไปช่วย เราก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นกันอยู่ณวันนี้นะครับ แล้วมันก็ฉับไวมาก ชั่วโมงเดียวอาจจะเข้าแล้ว น้ำอาจจะสูงเกินกว่าที่เรา คาดน้ำอาจจะมาถึงเราทั้งที่เกิดมาไม่เคยเจอ ไม่เคยเห็น ไม่เคยมาถึงเราเพราะฉะนั้นพวกนั้นก็คือความเสี่ยงทั้งนั้นครับ เราจะต้องจำลองเหตุการณ์ในลักษณะ หรือเลวร้ายที่สุดไว้เสมอว่า ถ้าเกิดน้ำมา ถึงจริงเราจะทำอย่างไร ถ้าเกิดเราออกไม่ได้จริงๆเราจะเตรียมอะไรแล้วก็ต้องเตรียมการสิ่งเหล่านั้นไว้ล่วงหน้า ถ้าเราต้องติดน้ำ 5-6 วันปกตินี่ในเมืองไทยนี่ เท่าที่สังเกตไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่น่าน หรือตามเมืองอันนี้พูดเฉพาะในเมืองนะครับ หรือหาดใหญ่อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าน้ำท่วมฉับพลัน มันก็จะอยู่ประมาณ 4-5 วัน เพราะงั้นถ้าเกิดเราเตรียมเสบียงสำรองได้เป็นอาทิตย์เนี่ย เราก็น่าจะสู้ไหวนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ มันก็จะมีหลายต่อหลายข้อที่ให้พูดคงไม่หมดหรอกครับ เพียงแต่ว่า ผมต้องพูดตามตรงว่า ถ้าเกิดถามว่าแล้วเมื่อไหร่เราจะมีระบบที่รับมือกับฝนอย่างนี้ได้ คำตอบคือ ผมไม่มีอย่างนี้10 ครั้งแน่นอนครับ ฝนอย่างนี้ไม่มี เราอาจจะต้องรับแล้ว8แล้วก็ทะลุเอาไม่อยู่2ซึ่งไอ้เอาไม่อยู่2เนี่ยมันก็จะทำให้เรานี่เดือดร้อน อันนี้พูดจากที่เห็นกันทั่วโลกนะครับ อเมริกานี่เคยท่วมเสียชีวิตไม่รู้กี่ร้อยคน ญี่ปุ่นก็ท่วม เกาหลีน้ำไหลลงรถไฟใต้ดินก็เห็นกันอยู่ ในเมืองทั้งนั้นนิวยอร์กก็ท่วม เพราะฉะนั้นคือเราไม่สามารถที่จะยกระดับการป้องกันน้ำของเรา ไล่ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากโลกร้อนทัน มันแรงมันเร็วมันเยอะ ซึ่งไอ้ระบบเนี่ยต้องมีไม่ใช่ไม่มี เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเนี่ย10เอาไม่อยู่เลยอย่างนี้ยิ่งแย่กันเลยเยย เพียงแต่ว่าตายเนี่ยมันก็จะต้องมีทะลุ มาแล้ว ยิ่งในอนาคตเนี่ย ฝน600นี่อาจจะเกิดทุกปีนะครับอย่างนี้ จะ2 ครั้งสำหรับ ผมนี่ไม่มีใครรู้ก่อนหน้านี้พูดสัก10 กว่าปีก่อนเนี่ยผมพูด ฝนจะ600ไม่มีใครเชื่อผมนะครับ บอกว่าบ้า แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วเข้าใจไหมครับ ก็มันก็เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือเรากลัว คือถ้าเกิด รับภัยพิบัติโลกร้อนเนี่ยทำได้อย่างเดียวคือ กลัวยิ่งกลัวยิ่งดีมันจะไม่มีทางมันก็ต้องกลัวครับ ถ้าเกิดเราไม่กลัวแล้วเราก็จะตกเหตุการณ์ที่ไม่รู้ตัวแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือข้อความที่ ท่าน ผู้รู้ท่านหนึ่งท่านได้ระบุเอาไว้ว่า เรื่องใหญ่ของประเทศไทยในวันนี้ก็คือเรื่องของน้ำท่วม ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ 9 จังหวัดนะครับซึ่งก็มีตัวเลขของประชาชน ที่ได้รับผลกระทบเป็นล้านครอบครัวด้วยนะครับที่หาดใหญ่สงขลาเนี่ยก็น่าจะเป็นภาพที่ ออกตามสื่อต่างๆมากที่สุดเลย เป็นจุดที่วิกฤตมากแม้ว่าวันนี้น้ำจะลดลงแล้วก็ตาม แต่ก็มีหลายจุดครับที่ยังคงวิกฤตอยู่นะครับเราจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาก็มีการพูดถึงการถอดบทเรียนในเรื่องของโลกร้อน เรื่องของปัจจัยปัญหาต่างๆเรื่องของการสื่อสารระหว่างหน่วยงานกลางเองกับหน่วยงานท้องถิ่น ที่มันไม่ตรงกันนะครับนำมาสู่ประชาชน ไม่อพยพอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ วันนี้โอเคเราก็ต้องตอบ ถอดบทเรียนกันชัดๆแล้วก็มองกันต่อด้วยว่า ในตอนนี้พื้นที่ที่น้ำลดแล้วเนี่ยการฟื้นฟูอย่างมีระบบ จะทำได้อย่างไรบ้าง แล้วความเสี่ยงเรื่องโลกร้อนเนี่ยมีอะไรที่รออยู่ข้างหน้าบ้าง วันนี้เรามาวิเคราะห์เจาะลึกพร้อมกันนะครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธร ธรรมรงค์นาวาสวัสดิ์ผู้เชี่ยวชาญด้าน นิเวศทางทะเลและท่านรองอธิบดีคณะประมง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กับอาจารย์ คืออีกมุมหนึ่งไม่ว่างว่าจะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับ ผมเลย ที่ว่าอาจารย์นี่พูดหลายครั้งแล้วนะครับเรื่องบทเรียนสำคัญ จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้แต่อยากให้อาจารย์ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ว่า เอาจริงๆแล้วเราเรียนรู้อะไรจากข้อผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นจากธรรมชาติเองหรือว่าจากตัวบุคคล หรือว่าจากตัวระบบเองก็ดีครับอาจารย์ครับ ผมเรียนรู้เยอะ อย่างแรกสุดก็คือภัยพิบัติน่ากลัวน่ากลัวมาก ถึงชีวิตอันที่สองคือโลกร้อนขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เราไม่เคยพบเคยเห็นก็กลายเป็นสิ่งที่เราเจอนะครับ อดีตนี่ไม่ใช่ปัจจุบันนะครับ แล้วก็อนาคตมันจะหนักหน่วงมากกว่านี้ ข้อที่3ก็คือ บางครั้งเนี่ยระบบของเราเนี่ยอาจจะ ยังไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว ในเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยอาจจะต้องพึ่งพาตัวเองด้วยกัน จะพึ่งเฉพาะคนอื่นมันก็อาจจะพาเราไปสู่ความผิดพลาด ที่ไม่สามารถที่จะย้อนอดีตคืนมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำขอโทษหรือใดๆก็ตามนี่มันก็ไม่สามารถ ช่วยเอาอะไรหลายอย่างกลับมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องพึ่งตัวเองด้วยครับ ซึ่งการพึ่งพาตัวเองก็หมายความว่า เราก็ต้องเริ่มศึกษาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่ รอบๆที่เราอยู่ มันเป็นพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่าของประเทศไทย มันเสี่ยงอย่างเดียวง่ายๆเลยจากโลกร้อนนี่แหละก็คือน้ำท่วม อย่างอื่นเนี่ยว่ากันไปแล้วกันเราคงไม่มี อะไร แต่หลักๆของเราก็คือน้ำท่วมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่า โอกาสที่น้ำ มาเนี่ยเราเป็นพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่า คำว่าพื้นที่เสี่ยงนี่ไม่ได้หมายความว่าระดับหาดใหญ่นะครับอย่างบ้านผมนี่อยู่เอกมัยทองหล่อนี่น้ำมันก็ เคยตกฝนตกน้ำท่วมเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย นั่นก็คือถือว่าเป็นความเสี่ยงของคนกรุงเทพ หรือคนเชียงใหม่ คนน่านก็มีความเสี่ยง แต่ละพื้นที่นี่มีความเสี่ยงที่แตกต่างกันออกไป เนี่ยมันไม่เหมือนกัน คำว่าเสี่ยงในแต่ละพื้นที่มันก็ไม่เหมือนกันจริงๆทีนี้ว่ากันไปนะครับแต่บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดความรู้สึกว่าไอ้ที่เขา บอกมากับไอ้ที่ความเป็นจริงที่เรามองดูไปรอบๆเนี่ยข้อมูลรอบๆนี่ น้ำมันมาแล้ว แต่ยังบอกว่าสบายสบายอยู่เนี่ย บางทีเราก็ตัดสินใจเองเราจะเอาชีวิตของเราไปฝากกับคนอื่นไม่ได้ ซึ่งถามว่าอ้าวแล้วจะรู้ได้ยังไงก็ต้องศึกษาครับ อันนี้ผมบอกไม่ได้ทุกคนก็ต้องพยายามหาข้อมูลศึกษา หรือไม่ก็ลองดูว่าเขามีการเตือนกันบ้าง เพจ บางเพจหรือเพจบางอะไรต่างๆเนี่ยเขามีการเตือนกัน เราก็ต้องพยายามศึกษา ของเราดูที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่าเป็นผู้ประสบภัย กติกามีอยู่ง่ายง่ายมากครับ อย่าเป็นผู้ประสบภัยตรงไปตรงมาที่สุดแล้ว เพราะเมื่อเราเป็นผู้ประสบภัยนี่ เราไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ เราจะต้องรอให้คนอื่นมาช่วยเราเนี่ยเราก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นอยู่ณวันนี้ แล้วมันก็มาฉับไวมากชั่วโมงเดียว อาจจะเข้าแล้วอาจจะสูงเกินกว่าที่เราคาด น้ำอาจจะมาถึงเราทั้งที่เกิดมาไม่เคยเห็นว่าน้ำมาถึงเรา เพราะฉะนั้น พวกนั้นก็คือความเสี่ยงทั้งนั้นครับเราจะต้องจำลองเหตุการณ์ในลักษณะที่เลวร้ายที่สุดไว้เสมอว่า ถ้าเกิดว่าน้ำมาถึงเราจริงๆเราจะทำอย่างไร ถ้าเราออกจากบ้านไม่ได้เราจะต้องเตรียมอะไรไว้ ถ้ากรณีที่น้ำท่วมเนี่ย สิ่งที่เตรียมมาไว้ล่วงหน้าเราจะต้องติดน้ำอยู่ 5-6 วัน ปกติในเมืองไทยนี่เท่าที่สังเกตดู ไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่น่านหรือตามเมืองต่างๆในเมืองนะครับหรือหาดใหญ่อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าน้ำท่วมฉับพลัน มันก็จะอยู่ประมาณ 4-5 วัน ถ้างั้นถ้าเกิดว่าเราเตรียมเสบียงสำรอง สามารถที่จะอยู่ได้ 4-5 วัน อันนี้ผมว่าก็โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ